สวัสดีทุกท่าน วันนี้เราจะมาแนะนำการทำตะกร้อตกปลานิล อุปกรณ์ก็มีคีม เหล็กดัด สิบสอง มิล ตลับเมตร ตะปู แล้วก็ลวด ม้วนละสิบบาท แล้วเราก็ มาเริ่มวิธีการทำ อันดับแรก ตัดลวด ยาว สามร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ขั้นตอนต่อไป วัดลวด ประมาณ สามสิบห้า มิล แล้วก็หัก ดัดลงมา โดยเราจะทำห่วง โดยใช้ตะปู ทำห่วง แล้วก็ใช้คีม หนีบ ตามรูป แล้วก็ดัดให้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุน โดยใช้คีม หนีบ เราจับห่วง แล้วก็หมุน ใช้มือหมุน ไปมันก็เอาคีมหนีบ หนีบเข้า ดัดห่วงให้ตรง นิดนึง อ่า เห็นไหมครับ ทีนี้ พอได้แบบนี้แล้วก็ วัดไป สองจุดห้า หรือ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ประมาณนะครับ ประมาณ สองจุดห้า ใช้มือหัก หักนิดนึง แล้วก็ใช้คีมหนีบไว้ แล้วก็ หักงอ งอมา ใช้ตะปู ทำเป็นห่วง ตะปูสอดเข้าไป แล้วก็คีมหนีบไว้ หนีบเข้าให้เป็นห่วง ไม่ต้องเน้นสวยงาม เน้นใช้งาน หลังจากนั้นก็ดัด สักประมาณสองรอบ อ่า ก็จะได้แบบนี้นะครับ ดัดห่วงให้ตรงกัน หลังจากนั้นเราก็ วัดดู วัดดูอีกรอบ ประมาณ สองจุดห้า หลังจากนั้นเราก็เอาเหล็กมา ใส่แล้วก็หมุน เอาหมุนไปเรื่อยๆ หมุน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  หมุนให้เหมือนสปริง อ่าก็ ออกมาเป็นแบบนี้ ต่อไปเราก็ ใช้คีม ดัด บริเวณด้านหัว ให้สวยงาม จัดรูป ให้ได้ตามที่เราต้องการ ไม่ต้องใจร้อน ใจเย็นๆครับ ค่อยๆดัดไป ถ้าใจร้อนมันจะเบี้ยว ค่อยๆบีบ ไล่ไปเรื่อยๆ ให้มันเล็ก เล็กลง เล็กลง กะว่าสวยงาม หลังจากดัดแล้วก็จะได้ประมาณเนี้ย แล้วเอาคีมหนีบไว้ ดึงอีกด้านหนึ่งยืดออกมา อ่า ยืดออกมา ก็จะได้ประมาณเนี้ย แล้วเราก็มาทำอีกด้านหนึ่ง พับลวดเข้าไป พับยังไงก็ได้ ให้มันอยู่ นะครับ ตัวนี้ไม่เน้น ไม่เน้นสวย แต่เราจะทำยังไงให้มันอยู่ บีบพับเข้าไป หลังจากได้แล้วก็ดัด ดัดเหมือนเดิม ให้เข้ารูป แบบตามที่เราต้องการ ไล่ไปทำเหมือนสปริง บีบไล่ไปเรื่อยๆ แล้ว แล้วเราก็จัดช่องไฟ ให้มันดูสวยงาม ให้มันเท่ากัน จัด ก็จะออกมา ประมาณเนี้ย ครับ ก็พอใช้ได้ ตะกร้อจิ๋ว ตกปลานิล ยิ่งเล็กยิ่งดี ก็ผลงานออกมาก็ประมาณ นี้นะครับ ก็ฝากนะนะ ลองเอาไปทำดู ประหยัดได้ขึ้นอีกเยอะ ก็อย่าลืมฝาก กดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ ช่องกินเต็มฟิชชิ่ง ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ